วันนี้15แล้วนะ วันนี้มีสรงน้ำพระนะ ประมาณสัก ไม่เกิน9 โมงนะคงจะเริ่ม นะ แล้วก็มี ห่มผ้าเจดีย์นะ นิยมที่มาปฏิบัตินี่ไม่ต้อง คือถ้าจะไม่ไปทำกิจกรรมกับเขาก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า ก็จะเสร็จก็น่าจะเกือบ 9:30 10 โมงแล้วมั้งนะ เสียเวลาปฏิบัติเปล่าๆนะอาตมาก็พาโยมทำไปตามเรื่องนะ <laughs> ให้มีกิจกรรมทำมั่งสงกรานต์ที พูดง่ายๆคือ ภาวนาไม่เอาก็ ทำบุญอย่างอื่นก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างชาวบ้านได้แล้วเนี่ย ที่จะมาปฏิบัติอะไรกับเขาเนี่ย ยังไม่เห็นใครทำเป็นเรื่องเป็นราวเลย มาอยู่รอบนึงก็เข็ดปางตายหายไปเลย นะส่วนมากเป็นอย่างนั้นยกเว้นโยมที่มารักษาศีลอุโบสถเท่านั้น นะที่จะเห็นหน้าอยู่บ่อยๆนะส่วนชาวบ้านทั่วไปก็ไม่ค่อยจะมากัน แต่ถ้าชวนทำบุญอย่างอื่นนะขยันดี นะ ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ อย่างน้อยก็มีเสบียงบุญติดตัวไปมั่งก็ยังดีนะคิดแค่นั้นนะ ส่วนในการเจริญภาวนานี่สำคัญที่สุดแล้วนะ สมควรจะให้ความสำคัญมากกว่าพิธีกรรมอะไรอย่างอื่น นะมันเป็นเรื่องที่ จะช่วยให้เรา นะรู้จักตัวเองมากขึ้นนะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น นะ คนส่วนมากก็ มีแต่ไปรู้เรื่องของชาวบ้านเขานะ รู้เรื่องคนอื่นนะขยันจังนะแต่ตัวเองไม่ค่อยจะรู้เรื่อง นะตอนนี้โลภะโทสะโมหะอะไรครอบงำอยู่นะมองไม่เห็นนะ มัวแต่ไปยุ่งกับคนอื่น ในการภาวนาเนี่ยมันการเฝ้าสังเกตดูตัวเอง นะ ดูแล้วปัญญามันก็เกิดเองนั่นแหละนะ อย่าพยายามไปคิดอะไรให้มัน นะ พอปัญญาเกิดแล้วทีนี้ก็ เกิดความเข้าใจนะมันเป็นเรื่องของการรู้แจ้งนะไม่ใช่รู้จำ นะรู้แจ้งขึ้นมาว่าอ๋อสภาพจิตก็เป็นอย่างนี้แหละนะชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละเลิกวุ่นวายกับชีวิต นะเลิกยุ่งกับมันนะยอมรับมันได้แค่นั้นเอง นะยอมรับ สิ่งที่เป็นอยู่ได้มันก็เลิกทุกข์แค่นั้นแหละ นะมีเรื่องที่ต้องทุกข์ นะ มันอยู่ท่ามกลางกองทุกข์โดยที่ไม่ไปทุกข์กับมัน ปัญหาก็คือคนทั่วไปในทุกข์จะตายก็ยังไม่เห็นทุกข์เลย นะ มีแต่เป็นทุกข์ไปกับมันทุกเรื่องนะแต่ไม่เคยเห็นทุกข์เลยนะ ไม่เห็นว่าแท้จริงแล้วกายใจนี่เป็นก้อนทุกข์อยู่โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะ ในทั้งหมดแต่ไปเป็นทุกข์กับมันก็เป็นกันอยู่ทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละ นะ นี่ถ้าเห็นมันเข้าใจมัน นะ มันก็กลายเป็น เรื่องที่มันยอมรับได้นะมันเหมือนกับดินฟ้าอากาศภายนอกนั่นแหละนะ เดี๋ยวอากาศร้อน เดี๋ยวก็พายุมาเดี๋ยวก็ฝนตก แดดออกอะไรนะ ปกติเราก็จะยอมรับมันได้อ๋อก็ธรรมดา นะช่วงฤดูร้อนก็ต้องร้อนสิฤดูฝนก็ฝนก็ตกสิอะไรเงี้ย นะ คือถ้าเรายอมรับอย่างนั้นได้มันก็ง่ายขึ้นนะชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็ธรรมดาที่มันจะเจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดาที่มันจะ สมหวังมั่งผิดหวังมั่งอะไรเงี้ยนะ เห็นความเป็นธรรมดาของมัน นะทีนี้ถ้าไม่ยอมรับความเป็นธรรมดาของมันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ นะ คือทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ปรารถนาสิ่งที่ ดีสิ่งที่มีความสุขอะไรเงี้ย นะจะปรารถนาสิ่งที่จะทำให้ ชีวิตเราดีขึ้นประสบความสำเร็จ เกียรติยศชื่อเสียงการยอมรับอะไรก็แล้วแต่ ใครมันก็ปรารถนางั้นแหละ นะแล้วทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันนั่นแหละคือสมหวังมั่งผิดหวังมั่งอยู่แค่นั้นเอง นะ นี่ถ้าเรามองดูข้างในเนี่ยนะรู้กายรู้ใจตัวเองอยู่เนี่ย ก็จะเห็นเองว่าบางทีสิ่งที่หวังมันก็ไม่โผล่มานะ บางทีสิ่งที่ไม่หวังก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะ อยากให้สงบมันก็ไม่สงบพอเฉยๆกับมันมันก็สงบของมันเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอเห็นอย่างเงี้ยบ่อยๆเข้า มันก็จะเลิกยุ่งกับมัน นะมันจะเข้าใจถึงเรื่องของเหตุและปัจจัย นะ เหตุก็คือ โลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะอโมหะเนี่ยนะ ความโลภความโกรธความหลงความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะดูที่ว่าเหตุเป็นกุศลหรืออกุศล นะถ้าเหตุเป็นกุศลผลก็คือความสุขนะเหตุเป็นอกุศลผลก็คือความทุกข์เนี่ยนะ มันก็จะเห็นเป็นปกติอยู่อย่างเงี้ย นะถ้าใจเรา มันปรุงแต่งแต่เรื่องไม่ดีขึ้นมาเงี้ยความทุกข์ก็ปรากฏขึ้นมาเห็นต่อทันทีอย่างเงี้ย นะก็จะรู้แล้วว่าไอ้สุขทุกข์นี่ไม่ใช่เรื่องข้างนอกแล้วมันเรื่องภายในใจตัวเอง นะเห็นองค์การอะไรยูเนสโก ประกาศให้ ประเพณีสงกรานต์ไทยนี่เป็นประเพณีโลกนะ ก็ว่านไปตามสมมตินะ ฝรั่งก็แห่มาเที่ยวเมืองไทยกัน นะอินเดียก็แห่เข้ามาเยอะปีนี้เพราะว่าฟรีวีซ่า นะ คนอินเดียเขามาเฉลิมฉลองกันในเมืองไทยกันสนุกสนานเพลิดเพลินไปตามเรื่อง นะ เสร็จแล้วก็กลับไปทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละ นะสนุกสนานชั่วคราวนะ มันถ้าเรามันสังเกตดูตัวเองอยู่เงี้ยบ่อยๆบ่อยๆ ก็จะทำให้เนี่ยอยู่เหนือความสุขความทุกข์เหล่านั้นนะ ไม่ไปวุ่นวายอะไรกับมันมากนักนะยอมรับมันได้ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะสำนวนไทยเรา นะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดว่า นะ พอยอมรับมันได้อย่างนี้เนี่ย มันก็สบายนะพอรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าวันนี้สุขเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะทุกข์โผล่มาให้เห็นได้เลย มันจะยอมรับได้ถ้าวันนี้ทุกข์เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็สุขเองแหละนะ ไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน นะปล่อยให้เขาทำงานไปโดยธรรมชาติของเขา นะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆนี่แหละนะแต่ว่า มันประหลาดที่ว่าคนทั่วไป ไม่ยอมรับความเป็นจริงของชีวิตแบบนี้นะ ในเวลาเรา สังเกตดูตัวเองอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย มันจะเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา นะจนกระทั่ง นะเข้าใจมันว่าอ๋อมันก็เป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้นะ ไอ้คำว่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยคือตัวธรรมะของจริงแล้วนะไม่ใช่ ธรรมะที่ไปฟังจากครูบาอาจารย์เทศน์ให้ฟัง หรือไปอ่านหนังสือธรรมะอะไรที่ไหนหรอกนะ ของจริงก็คือ การยอมรับความเป็นธรรมดาของชีวิตได้แค่นั้นเองนี่แหละธรรมะ นะคนที่มีธรรมะคือคนประเภทอย่างนี้นะไม่ใช่รู้ธรรมะเพื่อที่จะไป อวดมานะทิฏฐิโต้เถียงกับคนอื่นเอาชนะค้าคานคนอื่นไม่ใช่อย่างนั้น นะ อ่านมากฟังมากก็รู้มากกว่าชาวบ้านเขา นะเวลาไปถกเถียงกับคนอื่นก็ดู จะมีปัญญามากกว่าเขานะ เอาชนะคนอื่นได้แต่เอาชนะตัวเองไม่ได้สักทีอย่างนี้นะก็ไปไม่รอดนะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเป็นงั้น แต่ถ้าเกิดว่ารู้จักธรรมะภายในเนี่ย อะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับมันได้ใจเป็นกลางต่อมันไม่ไปทุกข์กับมันไม่ไปวุ่นวายอะไรกับมันอันนี้เขาเรียกว่าคนมีธรรมะ นะ ไอ้มีก็รู้บางทีคนละเรื่อง บางทีรู้แต่ไม่เห็น นะบางคนเห็นแต่ไม่รู้นะ รู้ว่าไอ้นี่มันชื่อนี้ชื่อนี้แต่ไม่เคยเห็นของจริงเลยอย่างเงี้ยนะ คนเห็นอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเลยเนี่ยแต่ว่าไม่รู้หรอกมันชื่ออะไร มันคืออะไรนะ ไม่รู้จะไปอธิบายคนอื่นเขาฟังยังไงรู้แต่ว่ามันไม่ทุกข์นะ แต่อย่างนี้ก็เรียกว่าคน มีธรรมะ นะ คนรู้ธรรมคนเห็นธรรมะจริงๆนี่อยู่ภายในเนี่ยนะ อันนี้ก็ไปสังเกตดูตัวเอง นะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยทำให้มันสบายๆอย่างเงี้ยนะ รู้เล่นๆรู้เรื่อยๆนะ หน้าที่ของเรานะสังเกตดูเรื่อยๆไปนะอะไรเกิดขึ้นก็ดูมันอยู่ เรื่อยไปนะไม่เป็นอะไรไปกับมันไม่เอาอะไรกับมันไม่ยุ่งอะไรกับมัน นะ สบายๆอย่างเงี้ยนะ เราจะไม่เครียดเวลาเราฝึกภาวนาเนี่ย พอผ่านไปสัก2 เดือน 3 เดือนเราสังเกตเห็นเองว่า สภาพจิตมันเปลี่ยนจริงๆนะ มันอาจจะไม่ได้มีสภาวะหวือหวาอะไรเหมือนคนอื่นเขานะไม่ได้มีนิมิตพิสดารไม่ได้มีสมาธิลึกซึ้งอะไรช่างมัน นะไม่ได้เกี่ยว อยู่อย่างเดียวคือรู้หรือไม่รู้แค่นั้นแหละตอนนี้นะ ดูตัวเองอยู่เปล่า นะ จะเห็นตัวเองอยู่รู้ตัวเองอยู่อย่างเงี้ยนะใช้ได้ นะเห็นสภาพจิตที่มันยอมรับความเป็นจริงยอมรับไตรลักษณ์เนี่ยนะ ยอมรับความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้นะโดยง่ายนะโดยที่ไม่ไปวุ่นวายอะไรกับมันเลยนะ อันนี้ก็เรียกว่ามีชีวิตที่มันกลมกลืนกับธรรมชาติ หรือมีชีวิตที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมะเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่ไปขัดแย้งแล้ว นะไม่ไปขัดแย้งกับธรรมชาตินะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปต้านธรรมชาตินะ พายุแรงๆไปยืนต้านอยู่ก็หงายท้องแค่นั้นนะใช่ไหมล่ะ นะฝนตกหนักไปยืนตากฝนอยู่มันก็เปียกแค่นั้นเอง นะถ้ามันเป็นอันหนึ่งเดียวกับธรรมชาติก็ไม่มีอะไรวุ่นวายแล้วทีนี้ นะมันสบาย นะสังเกตดูมันดูให้มันถูกที่แค่นั้นแหละ นะเหมือนเอาไม้ไปแหย่เสือนะเสือกระโดดกัดคนที่เอาไม้ไปแหย่นะ แต่ถ้าเอาไม้ไปแหย่หมาหมาก็ไล่งับไม้อยู่นั่นแหละ นะส่วนมากก็ชอบไปงับไม้อย่างนั้นนะพวกเรา นะอารมณ์อะไรโผล่ก็ไปเที่ยวไล่งับอารมณ์อยู่พยายามจะไปดับทุกข์ให้กับตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ต้นเหตุจริงๆคือตอนตัณหานี่มองไม่เห็น นะแต่นี้พอไปรู้ผิดที่เข้ามันก็ไม่รู้เรื่องอะไรแค่นั้นเอง นะแก้ที่ปลายเหตุไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุนะ มันอะไรคือต้นสายปลายเหตุนะไปสังเกตดู นะทุกครั้งที่มีความทุกข์เกิดขึ้นอะไรคือสาเหตุของมัน นะ บางทีเราเรียนเรื่องของอริยสัจอย่างเงี้ยต้นเหตุคือตัณหา นะแต่ตัวตัณหาไม่ใช่มีหน้าตาอยู่อย่างเดียวนะมันมีหลายมิติหลายมุมมาก ไปสังเกตดูที่มันเกิดจากทิฏฐิมานะนะก็กลุ่มเดียวกับตัณหานั่นแหละนะ มันว่ากูมันด่ากูมันดูถูกกูเงี้ยนะ พอมีกูออกมารองรับนะ ก็กลายเป็น ก็มีกูทุกข์ตามมาแค่นั้นเอง นะ บางทีก็ไม่มีอะไรเราก็แค่ เรื่องปกติแต่ว่าเราอารมณ์ไม่ค่อยจะดีใครมาพูดเลยหน่อยก็ขัดหูหมดนะ บางทีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ มาแซวอะไรเราหรอกนะ แต่จิตปรุงแต่งของมันเอง โดยอำนาจของ โลภะโทสะโมหะซึ่งเป็นต้นเหตุเนี่ยนะ ปัจจัยคือเสียงคนอื่นที่เขาปนเขาที่เขาพูดอะไรเงี้ยนะ นั่นแหละเหตุและปัจจัยที่มันทำงานอยู่เงี้ยตลอดเวลา นะอันนี้ก็ไปสังเกตดู ทำความเข้าใจกับมัน เรียนรู้จากมันแค่นั้นเอง นะถ้าเข้าใจได้เห็นได้ เรียนรู้ได้นะมันก็จะ ค่อยๆวางลงไปเองนะ ดังนั้นวันนี้ ก็จะมีกิจกรรม นะวันสุดท้ายของการทำบุญสงกรานต์แล้วนะพรุ่งนี้พระก็จะไปบิณฑบาต ตามปกตินะ องค์ไหนจะสึกก็สึกไปนะ องค์ไหนจะอยู่ก็อยู่กันไป นะอยู่ไปก็ปฏิบัติไปนะสำหรับพระเรานะ ฝึกตัวเองอย่าอยู่อย่างเสียประโยชน์นะ ญาติโยมทั้งหลาย กลับไปบ้านก็ไปปฏิบัติต่อนะยกวัดไปไว้ที่บ้านนะ ธรรมะอยู่รอบตัวเลยนะ เสียงบ่นเสียงด่าอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจมากระทบอะไรก็แล้วแต่ ก็ลูกมั่งก็สามีมั่งก็ภรรยามั่งพ่อแม่มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียนรู้จากอารมณ์กระทบทั้งหลายนี่แหละค่อยๆดูค่อยๆรู้หรือแม้กระทั่งจากร่างกายที่มันเริ่มเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆเจ็บโน่นเป็นนี่อะไรทั้งหลายเนี่ย นะเอามาเป็น อารมณ์กรรมฐานทั้งหมดนะเป็นตัวธรรมะทั้งนั้นแหละนะฮะ เดินก็อยู่กับธรรมะนั่งก็อยู่กับธรรมะนี่แหละ ยืนเดินนั่งนอนอยู่กับธรรมะทั้งวี่ทั้งวันนี่แหละเพียงแต่ว่าเห็นมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ เที่ยว แบกขันวิ่งบุญไปตามวัดต่างๆคอร์สต่างๆเนี่ยนะ จะไปหาธรรมะคอร์สโน้นคอร์สนี้นะธรรมะอยู่กับตัวเองเนี่ยจะไปหาอะไร นะ วิ่งไปหาครูบาอาจารย์ หวังจะให้ท่านช่วยเสกให้เราหมดทุกข์โดยเร็วพลันอะไรเงี้ยนะ บางคนก็ชอบทำอย่างนั้นนะทั้งที่ นะ ธรรมะก็อยู่กับเรานี่แหละเครื่องมือของการปฏิบัติธรรมก็อยู่กับเรานี่แหละครูบาอาจารย์ก็อยู่กับเรานี่แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละครูบาอาจารย์ที่แท้จริงนะสังเกตดูมันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ สอนเราอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะเพียงแต่ว่า เป็นลูกศิษย์ที่ดีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ โดดเรียนบ่อยหรือเปล่าแค่นั้น นะ อาจารย์ชี้เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์นะมันเป็นอนัตตานะไม่ยอมฟังนะวิ่งหนีนะ กูจะเอาให้เที่ยงให้ได้ นะ มันก็ทุกข์ปางตายอยู่อย่างนั้นแค่นั้นเอง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กันนะ